อ่าอันนี้คือฟอร์มนะครับมีดปอก แล้วก็มีดปาดหน้านะครับใช้ฟอร์มเดียวกันเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับ คือเครื่องกลึงนะครับ นะครับอ้าวส่วนแรกนะครับเราต้องมาดูนะครับ อ้าวเวลาเราจะกลึงชิ้นงานนะครับเหล็ก เอฟ ที สามสิบเจ็ดนะครับ เราจะใช้รอบอยู่ประมาณนะครับกลางๆไม่เร็วมากและไม่ต่ำมากจนเกินไปนะครับ อ้าวครูกำหนดให้นะครับให้เรานะครับกำกลึงในรอบหกร้อยห้านะครับตามชุดเกียร์นะครับ เราอยากใช้ชุดไหนนะครับอันเนี้ยมันเหมือนเกียร์มอเตอร์ไซค์เรานั่นแหละนะครับ อ้าวหมุนนะครับหกร้อยห้าอยู่บล็อกไหน บล็อกไหนหกร้อยห้า
H ครับ
ดูเครื่องนั้นก็ได้ครับใครที่ยืนเนี่ยหรือใครจะหันไปมองดูเครื่องนู้นก็ได้ นะครับอ้าวหมุนมานะครับ ให้อยู่ในบล็อก หกร้อยห้านะครับอ้าวต่อไป นะครับมันอยู่ในในบล็อกไหน X หรือ Y หกร้อยห้าเนี่ย
H ครับเออ Y
Y ใช่ไหมครับอ้าวเพราะฉะนั้นเราปรับตัวนี้ครับ Y นะครับดึงเข้ามาหาตัว เนี่ยอ่ะสมมตินะมันอยู่ X นะ ดึงอย่างนี้ให้มันเข้ามันจะดังปั๊บนะครับ อ่าต่อไปนะครับ H ไอ้หกร้อยนี่มันเร็วหรือช้าในบล็อกเกียร์ของมันเนี่ย
เร็วนะเว้ย
ในสี่เกียร์เนี่ย มันเร็วหรือช้าครับ มันอยู่ในเกณฑ์เร็วใช่ไหมนะครับระหว่าง สองพัน กับ หกร้อย นะครับ H คือ High คือเร็วนะครับ L คือ Low ถ้าเราผลักมานะครับ L แบบนี้ นะครับ หัวจับจะหมุนไม่ได้ตอนเนี้ยนะครับมันอยู่ในล็อกนี้
สามห้า
สามสิบห้านะเพราะ Y นะครับ มันอยู่ในบล็อก Y ตรงนี้ผลักเป็น low เหลืออยู่เท่าไหร่ สามสิบห้าใช่สามสิบห้าจริงไหมปิดตัวนี้ลงมาครับอันนี้คือกาดนะครับป้องกันนะครับปิดลงมานะครับกดสวิตช์เช็ค
ครับ
อ่าเปิดสวิตช์ด้านหลังให้พี่หน่อยเออคุณลืมบอกนะครับ
ออนอ่ะ ออน
หมุนเห็นไหมเห็นคำว่า on ยัง นะครับอ้าวมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ นะครับเปิด สวิตช์ให้ไฟสีเขียวขึ้น อ้าวยังไม่ขึ้นแสดงว่าเรายังไม่เปิดตัวไหนหนูครับเปิดตู้
Control ตู้ control
control อ้าวเปิดตู้ครับ อ่าเปิดเลยนั่นแหละเดี๋ยวอ้าวตอนนี้ระบบทำงานแล้วครับ ในเครื่องกลึงนะแผงตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวเช็คนะครับความเร็ว กดแล้วปล่อย เครื่องจะทำงานแค่เรากดหนึ่งครั้ง นะครับส่วนต่อมาปุ่มสีแดง ทำอะไรไม่ถูกนะเขาเรียกว่าปุ่ม emergency หรือปุ่มหยุดฉุกเฉิน ปุ่มนี้จะตัดกระแสไฟฟ้า นะครับเพื่อให้เครื่องหยุดทำงานนะครับทำอะไรไม่ถูกกดปุ่มนี้ อย่างเดียวนะครับคือปุ่ม emergency ต่อไปนะครับ อ้าวสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดเครื่องอีกหนึ่งชั้นเปิดให้ระบบทำงานแต่หัวเครื่องยังไม่หมุนนะ นะครับเปิดให้ไฟสีเขียวแสดงสถานะพร้อมใช้งาน นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์วาล์วนะครับน้ำหล่อเย็น เปิดเนี่ยฟังเสียง
อันนี้คือไม่มี
อย่างเงี้ย ปั๊มมันเริ่มแห้ง นะครับ
ต้องไปเติม
อ่างน้ำถ้ามันเริ่มแห้ง
รถการสอนอยู่
นะเวลาเราเปิดใช้นะครับ ตัวนี้คือก๊อก
ใช่ครับ
เฮ้ยมันเยี่ยวเลย
ไหมน้ำหล่อเย็นจะออกมานะครับ
มันเยี่ยวเลย
ปิดก่อนตอนนี้ปั๊มมันแห้งเดี๋ยวปั๊มมันพังนะครับปิดก่อนเดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมาเติมให้มันก่อนนะครับก่อนใช้งาน นะครับ อ้าวส่วนต่อไปครับ เวลาก่อนที่เราจะทำงานนะครับยกตัวนี้ขึ้นก่อนเพื่อ safety ตัวเราเองเนาะ อ้าวต่อไปนะครับอันนี้เขาเรียกนะครับทั้งชุดเลยเขาเรียกชุดแท่นเลื่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ cross slide แท่นเลื่อนขวาง นะครับอันนี้คือ compress นะครับป้อม หมุนตามแนวนี้ครับป้อนนะครับไว้กลึงเรียวนะครับส่วนด้านบนสุด เนี่ยที่ครูจับอยู่เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าป้อมมีดนะครับไว้จับยึดมีด นะครับอันนี้คือ เวลาเราทำงานนะครับเครื่องกลึงนะครับต้องเช็คก่อนหมุนสะดวกไหมครับ ทุกอย่าง นะครับ ระบบ สวิตช์พังไหม นะครับมีเสี่ยงอันตรายต่อเราไหมครับแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับตัว เราตัวเรานะครับตั้งแต่หัว จะหลดเท้า เห็นไหมเราเริ่มเข้าเครื่องแล้ว ถ้ารองเท้าแตะเสียงไหมครับเนี่ย ยืนยืนอยู่มาเตะเงี้ย คมนะครับข้างล่างนี่มันคมนะ นะครับมือนะครับเศษพวกเนี้ยเวลากลึงออกมาแล้ว อย่ามาดึงเล่นนะครับมันคม บาดนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรนะครับมาเขี่ยนะครับเป็นมีดกลึงก็ได้แบบนี้เวลาเรากลึงชิ้นงานเสร็จนะครับเขี่ยหรือ เอาแปรงนะครับแปรงขนมาปัดลงนะครับอย่าใช้มือลูบ นะครับเดี๋ยวมันจะนี่ปักมือเรานะครับ เอ้าต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนนะครับการปรับเครื่องเอ้การเปิดเครื่องนะครับครูผลักไปเห็นแล้วนะ เราจะพร้อมใช้งานแล้วนะหก รอบหกร้อยนะครับอ้าวลองปิดลงมาก่อน แบบนี้นะครับอ้าวกดปุ่ม เช็คก่อนรอบหกร้อยไหม อ่ะ เนี่ยประมาณนี้นะครับความเร็วหกร้อยรอบต่อ อะไรเอ่ย
วินาที
ต่ออะไร
นาที
วินาทีนะครับ อ้าวนะครับค่าขั้นตอนการเปิดเครื่องใช้งานนะครับเห็นตุ่มแดงๆนี่ไหม เห็นไหมครับ นะครับถ้าเรายืนทางนี้นะครับผลักมาทางนี้ ผลักมาด้านนี้ เข้ากำแพงนะครับกดลง เครื่องยังใช้งานครับ ทำงานได้ปกติ อ้าว ถ้าอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเพื่อนเกิดอุบัติเหตุนะครับเหยียบตัวนี้ หัวจับจะหยุดทันทีนะครับอันนี้คือเบรก นะครับเหมือนเบรกตีแล้วนั่นแหละครับเบรกเลยปึ๊ก หัวจับจะหยุดทันทีอ้าวต่อไป ปุ่มอยู่ฉุกเฉิน อันนี้จะตัดระบบไฟอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมหัวยังหมุนอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องเหยียบเบรกนะครับเพื่อให้หัวมันหยุด เครื่องจะหยุดการใช้งานนะครับ เวลาเราปิดเครื่องแล้วใช่ไหมนะครับยกตัวนี้กลับมาก่อนเราถึงจะเปิดใหม่ได้ดังเป๊กได้ยินเสียงดังเป๊กไหมครับ เพื่อจะเปิดรอบต่อไปนะครับดึงถอยหลังกดลง นะครับแบบนี้ ห้ามนะครับข้อห้ามเลยนะครับเวลาเรากลึงขวานะครับ ห้ามยกและดันขึ้นหัวจะหมุนไปทางนู้นมันจะงัดมีดเราแตกนะครับกระเด็นใส่หน้านะครับ
เพิ่มเพิ่ม ทำมา เนี่ยไอเนี่ย
แล้วนะครับความปลอดภัยนะครับก่อนทำงานฝั่งนี้
แตกแล้วเนี่ยใบมีดนะ
ไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องมายืน
ทำใบมีดแตกแล้ว
ยืนดูเพื่อนได้ยืนอยู่ทางนี้
เวลาเรา
รู้ไหมทำไมต้องมายืนทางนี้ครับ
อ่าแล้วก็ลง
เวลากลึงใช่ไหมหัวหมุนทางนี้เศษชิ้นงานมันออกมามันจะหมุนไปทางนี้
เออ
เศษมันจะกระเด็นไปทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ห้ามยืน อยากดูเพื่อนครับมายืนตรงนี้ครับ เพื่อนทำอะไรวะอยู่ห่างที่สุด นะอย่างนี้ ก็ยังเสี่ยงอยู่อยู่ดีมันแป้งขึ้นมาอย่างเงี้ยหลบไม่ทันนะครับไม่จำเป็นต้องมายืนก่อน ถ้าจะดูนะครับดูอยู่กับเพื่อนทางนี้ก็ได้ แต่อย่าขวางทางเพื่อนนะครับแล้วยืนอยู่ท้ายเครื่องเลยนะครับแล้วเวลาการปฏิบัติงานนะครับ สิ่งที่ครูไม่ชอบเลยนะครับห้ามเล่นกันโดยเด็ดขาด เห็นไหมเครื่องจักรมันไม่ได้บอกเฮ้ยมึงหยุดมึงหยุดเพื่อนหมุนอยู่ในนี้ตึ๊ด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 มันไม่หยุดให้นะครับ เพื่อนเองเข้าไปเป็นไส้กรอกหมุนติ้ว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 อยู่ในเครื่องมันไม่หยุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเล่นกันโดยเด็ดขาดทำงานคือทำงานนะครับ เครื่องจักรมีความอันตรายนะครับ ส่วน เวลาเราจะไปบัตรงานนะครับสร้อยคอ นาฬิกาแหวนสร้อยข้อมือถอดออกให้หมดนะครับห้ามใส่เลยนะครับ สักอย่างเดียวเพื่ออะไรเพื่อป้องกันตัวเราเองนะครับ เอาต่อไปนะครับ มีการเปิดเครื่อง อีกรอบหนึ่งครูจะสาธิตนะครับแบบนี้ ถ้าเราเหยียบเบรกเลย
ไม่มีการลง
เอ้าครูไม่เครื่องเปิดไม่ติดยกขึ้นนิดนึงให้เสียงดังเป๊กแบบนี้ แล้วก็ง้างออกดันลงใหม่ แบบนี้ นะครับเหยียบเบรกจบ
ถึงเวลา
อ้าว step ต่อไปครับอ้าวมาดูนะครับเครื่องมือนะครับ ที่เราจะใช้นะครับมีอะไรบ้างอันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย แว่นอะไร
แว่นนิรภัย
ไม่ใช่แว่นไม่ใช่หมวกกันน็อกแว่นตานิรภัยนะครับสองนะครับหัวจับนะครับ ดอกสว่านไม่ใช่ไม้ร้องเพลงไม่ใช่นะครับ อ้าวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าครีชัก ครี
ก็เหมือนกุญแจ
ครับชื่อมันเหมือนกุญแจครีชักอ้าวนี่ไว้ทำอะไรมาดูหน้าที่มัน อ้าว นะครับไว้ขันหัวจับชิ้นงานนะครับหรือขันล็อกนะครับ เราจะเอาชิ้นงานใส่ตรงนี้ นะครับจับแล้วล็อก นะครับเวลาเราทำงานเสร็จนะครับห้ามนะครับค้างไว้แบบนี้ รู้ไหมเพราะอะไร
หมุนไง
ถูกต้องครับเผื่ออยู่ดีๆแม่งปิดลงมา เผื่อสวิตช์ตรงนี้พังสวิตช์ stopper ไม่ให้เครื่องทำงานอ่ะพัง เพื่อเดินมาจากไหนไม่รู้ไม่รู้เมื่อกี้เดินเปิดเครื่องแกล้งแม่งปึ้ง ไอ้นี่ยังค้างอยู่เลยเป็นไงครับ
กระเด็นโดนเบ้าโดนเข้าตาแตกอะ
คนอยู่ตรงนี้นะครับ หัวมันหมุนมาทางนี้ถูกไหม มันจะมาไหน ปังนะครับ
แค่ เบ้าตา
เพราะฉะนั้น ก่อนเลิกไม่ว่าเราทำอะไรเสร็จชักตัวนี้ออก
ต้องสาธิตก่อนครับว่ามันจะลอยไปทางไหน
ไม่ต้องสาธิตครับเอาเองว่าเอาเองว่ามันอยู่เงี้ยเอาเวลาเองใส่เงี้ย
มันอาจจะสลัดมันอาจจะสลัดลงด้านล่าง
มันจะมาทางไหนอ่ะ ไม่ครับมันเบี่ยงไง
มันลอย
ฟิว
ต้องต้องสาธิตไม่เคยเห็น
เอ้าถ้ามาข้างล่างเอ้าอะไรอ่ะน้องชายเองเลยเต็มๆเลยเนี่ยหมันเลยนะ สืบพันธุ์ไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอาออกทุกครั้งนะครับหลังปฏิบัติงานเอามาวางไว้ตรงนี้
กูลืมบอกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาต่อไปครับอันนี้อุปกรณ์นะครับไว้ขัน นะครับ ล็อกมีดกลึง นะครับหรือบล็อกนั่นเองไว้ขันนะครับ อ้าวต่อไปนะครับ พระเอกของเครื่องกลึงจะอยู่นี่อีกอันหนึ่ง นะครับอันนี้เขาเรียกยันศูนย์ท้ายแท่นนะครับหรือศูนย์เป็นอันนี้ก็เรียกศูนย์เป็น มันสามารถหมุนได้หัวเห็นไหม เขาเรียกศูนย์เป็นนะครับ ศูนย์ตายจะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวครูมาให้ดูนะครับชั่วโมงถัดไปนะครับ <coughs> อันนี้เรียกศูนย์เป็นนะครับ เวลาเราจะกลึงงานทุกๆครั้งนะครับเราต้องมีการตั้งศูนย์ก่อนนะครับเอาตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงๆนะครับแบบนี้ มันจะแน่นนะครับจะดึงไม่ออกนะครับ ต้องดันแน่นๆนะครับ อ่าเวลาเราจะตั้งมีดกลึงนะครับต่อไป ในการตั้งนะครับอันนี้เขาเรียกมีดกลึงหนึ่งหุน เราต้องมีอันนี้หนึ่งอัน นะครับสองมีกลึงสามหุน ทำไมเขาเรียกสามหุนนะครับเขาเรียกสามทับแปดนะครับเป็นระบบอะไรเอ่ย ระบบแบบไทย ไม่ใช่เมตริก เมตริก นะครับอ้าว เวลาเราดูนะครับหัวนะครับของมีดกลึงนี่ตรงปลายนะครับแนบ เห็นไหมมีรอยมีช่องไหมครับ มีช่องไหม อย่างนี้ไม่มีนะครับ มันจะ พอดีเลยถ้าเรารับมาอย่างดีๆนะครับ เราจะใช้แค่สามอย่างนี้ จะได้จุดศูนย์กลางพอดีถ้าปลายมีดไม่ตก เอาไม่เชื่อลองมาดูกันครับ อ่ามีดกลึงนะครับใส่แบบนี้เวลาเรากลึงนะครับเอาด้านนี้คือเอาด้านนี้ขึ้นนะครับแบบนี้ หันเข้าหน้าเครื่องแบบนี้นะครับใส่แบบนี้จับแบบนี้ นะครับมุมคลายเศษต้องหันไปด้านหลัง โอเคไหม อันนี้มุมหลบข้างมีดไอ้มุมสิบสองเราอะต้องอยู่ด้านหน้าเสมอจำไว้แค่นั้น นะครับ ทำแบบนี้นะครับใส่นะครับ เอาล็อก ล็อกสองตัวพอ นะครับเอาแค่มือหมุนก่อนเพราะเรายังไม่เพราะเรายังไม่ได้ทำงานถูกไหม เราจะตั้งศูนย์ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับอันเนี้ยมันหลุด นะครับต้องถอดออกตลอดเวลามันไม่เหมือนทุกเครื่องทุกเครื่องมันจะแน่น มีเครื่องกลางอันเดียวที่มันหลุดนะครับ เวลาถอดนะครับดันไปด้านหน้าใช้ตรงนี้ตบ อย่าใช้ตรงนี้ เจ็บ แบบนี้ครับ แล้วก็หมุน หมุนมาแบบนี้ นะครับอ่าแล้วถอยป้อมมาครับ ถอยแท่นเลื่อนขวาง อ่าถอยหลัง
มีอะไรขีด
นะครับหมุนนะครับ
ได้เห็นอาจารย์หมุน ดูแต่ป้อม
อ้าว แล้วมาดูตรงปลายนะครับระหว่างปลายมีดกลึงนะครับกับปลายเนี่ย ไอ้ตรงที่แหลมอ่ะมันมันเท่ากันไหมลองสังเกตดู เท่าไหมครับลองดูดิเท่าไหม แน่ใจว่าเท่า เท่าไหมลองดูก่อนอ่ะทุกคนมาดูทุกคนมาดูเนี่ยวิธีการตั้งศูนย์ นี่เวลามองมองทางนี้ มองแนวเดียวกับคมมีดนี่มองไปเห็นไหมปลายมีดกับปลายเนี่ยมันเสมอกันอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ไหม นะครับเสมอไหม แน่ใจว่าเสมออ้าวกูเลื่อนเข้าไปหน่อยเสมอไหมเนี่ย อ้าวเพราะเรายังไม่ได้กดย้ำนะครับ อ้าวแล้วมาเดี๋ยวเรามากดย้ำกันนะครับ ล็อกย้ำนะครับ เวลาล็อกนะครับเลื่อนออกมาก่อน นะครับ ล็อกแค่ตึงๆมือพอนะครับสองตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกตึงมืออ่าทุกคนดู นะครับอันนี้เขาเรียกตึงมือ ไม่ต้องดึงแบบสุดแรงเกิดนะครับแค่ตึงมือพอนะครับแบบนี้ พอ แค่นี้อยู่แล้ว ไม่หลุดแน่นอน นะครับ เอาต่อไปครับเอาชิ้นงานมาครูขอชิ้นงานหนึ่งคนไออันที่เป็นแท่งกลมๆใหญ่ๆอ่ะ
อ่ามันต้องใหญ่ๆ
อันที่เป็นหัวค้อนนะครับ
เอามึงอะไร
ครูขอยืมมันหนึ่ง
ใครก็ได้นะ
เราเรากึ่งแล้วไงน้องไม่ อะไร
อ่าของใครก็ได้ยืมมันหนึ่ง ชิ้นงานที่เป็นหัวค้อน
อาจารย์จะทำปุ๊บเสร็จเลยได้แล้ว
โอเคโอเควางไว้ อ่ะสิ่งที่ครูเตือนนี่อย่างนะครับหัวเครื่องนะครับห้ามเอาอะไรมาวางโดยเด็ดขาด เพราะเวลาเครื่องทำงานนะครับเราปิดมีกาดก็จริงนะครับ แต่ถ้าเหล็กมันล้มมามันมีโอกาส กระเด้งกระดอนมาตรงไหนก็ไม่รู้เข้านงเข้าหน้านะครับป้องกันอันตรายไว้ก่อน ห้ามมีอะไรวางเลยนะครับบนหัวถ้าจะวางวางบนตู้นี้ นะครับเอาต่อไปนะครับ เราจะมาทำการจับชิ้นงานนะครับ เอาครีชักมา แบบนี้ อ่ะ นะครับหมุนให้พอดีกับชิ้นงานเรานะครับ เวลาเราจะกลึงปาดหน้านะครับไม่จำเป็นต้อง ปล่อยชิ้นงานออกมายาวเอาประมาณสักสองนิ้วแบบนี้นิ้วเรากะนะครับ สองนิ้วประมาณนี้ครับพอล็อกให้แน่น อันนี้ถ้าล็อกไม่แน่นนะครับ เองเจ็บเองนะ นะครับล็อกงานเองไม่ต้องกลัวตัวเองเจ็บนะครับตัวต้องเองถอดว่าไม่ถอดยากไม่ต้องนะครับล็อกให้แน่น
เอ๊ะสุดแรงเกิด
สุดแรงเกิดเลยครับอันนี้
แล้วถ้าไม่แน่นมันจะกระเด็นขึ้นมา
ถูกต้องครับถ้ามันไม่แน่นมันจะหลุดหายเองทันทีนะครับ สามรูเลยเหรออ่ะหัวจับแบบนี้เขาเรียกว่าหัวจับแบบ สามฟันอิสระ เอ้ยสามจับฟันพร้อมพูดผิดเขาเรียกฟันพร้อม แต่ถ้าสี่จับเขาจะเรียกสี่จับแบบฟันอิสระนะครับคือเราต้องหมุนทีละอันแต่ถ้าสามจับฟันพร้อมเราหมุนรูไหนก็ได้ มันจะหุบเข้ามาหาพร้อมกันจับชิ้นงานพร้อมกันนะครับ เอาปิดมา อ่ะต่อไปนะครับเปิดเครื่อง แบบนี้ อ่ะเราค่อยๆหมุนเรายังไม่ชำนาญนะครับหมุนทีละอย่างหมุนทีละมือนะครับ อย่าหมุนสองอันพร้อมกันแบบนี้
แล้วให้อาจารย์
นะครับเพราะเรายังไม่ชำนาญบางทีหมุนแต่ล่างอันบนไม่ดูหมุนไปตื้อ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 เรื่อยๆไม่ได้นะครับหมุนทีละอัน นะครับ อ้าวหมุนอันนี้มานี่แล้วพอหยุด หมุนแท่นเลื่อนขวาง เข้าไปให้ปลายมีดนะครับอยู่ตรงกลางชิ้นงานนะครับ อ่าหมุนเข้ามา พอนะครับ อ่าหมุนมาแตะชิ้นงานเบาๆก่อนนะครับ นี่แบบนี้ จะเป็นรอยเห็นไหม นะครับเราเลื่อนนะครับให้รอยเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนจุดศูนย์กลางนะครับ แบบนี้ นี่แบบนี้อันนี้คือศูนย์กลางชิ้นงานแล้ว ห้ามนะครับ เลื่อนมีดเลยกว่านี้แล้ว ตอนนี้มีดเราหมุนแนวไหนแนวนี้ถูกไหมครับ
ยังไม่ทันเห็นไหม
ถ้ามันเลยนะครับ
หลบกล้องด้วย
ไอ้ฝั่งเนี้ยมันจะถูกงัดขึ้นทางนี้
หลบกล้องด้วย
ถ้าเราเลยสู่ศูนย์กลางไป
อ้าว
เวลางานมันมาใหม่มันจะงัดขึ้นอย่างนี้มีดหักนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้เลยจุดศูนย์กลางโอเคไหมนะครับ อ้าวเราได้แบบนี้นะครับค่อยๆหมุนนะครับแค่เลื่อนขวางออกมาครับหมุนไปทางนี้หมุนไปข้างหน้า แล้วชิ้นงานจะตัดเฉือนชิ้นงานอย่างนี้ครับ
ไม่เอาออกมาทางนี้แทนไม่เอาไว้ข้างหน้า
ใช่เพราะเราหมุนเราหมุนซ้ายไงไอ้เราหมุนขวาไง นะครับ อ่าแบบนี้เราถอยหลังนิดนึงครับปึ๊บไปใหม่ แตะ ตรงกลางใหม่ครับแบบนี้
ก็จะมีวงบอก
อ้าวอันนี้เขาเรียกการปาดหน้าคือการลดระยะ ความยาวของชิ้นงานนะครับ เห็นไหมเนี่ยพวกนี้ออกมาคมนะครับห้ามเอามือจับโดยเด็ดขาดนะครับ อ้าวหยุดเครื่องก่อน นะครับ แปรงมือไม่กลึงก็ได้นะครับแบบนี้เขี่ยออกนะครับ อย่าใช้มือจับโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะมันคมนะครับ อ้าว ต่อไปนะครับเมื่อเรานะครับกลึงปาดหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับผิวชิ้นงานเราจะเป็นแบบนี้ อ้าว
บันทึกอยู่ว่า
นะครับเอาเอาคีย์ชัก
เปล่า
มาหมุนชิ้นงานออกให้หน่อย
เรื่องพวกนี้เราต้องด้วยความจำไป
อ่า
เฮ้ยถูกแรงเกิน หาอะไรเคาะไหม
เอาออกไหมเอาออกไหม
หาอะไรเคาะป่ะ
เออระวังนะครับระวัง อ่าเสร็จแล้วเอาคีย์ชักออกด้วยเนี่ยชอบค้างกันไว้เออเห็นไหม
มันผมเปียบเลย
นะครับเมื่อเราปาดหน้าเสร็จแบบนี้นะครับมันจะไม่มีรอยแบบรอยเลื่อยแบบนี้ จะเป็นรอยแบบนี้งานกลึงนะครับเป็นวงกลมเหมือนหยดน้ำนะครับเมื่อทุกคนนะครับได้แบบนี้แล้วนะครับกลึงหน้าหนึ่งก่อนให้เรียบ แล้วไปวางกับโต๊ะระดับนะครับวางแบบนี้ปึ๊บแล้วเราจะขีดขนาดจริงเท่าไหร่ตัวเนี้ย ร้อยยี่สิบใช่ไหมแต่เราตัดเผื่อมาเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามแล้วแต่ครับอ้าวแล้วเราไปดูโต๊ะระดับกันดีกว่าครับ
ต้องเออก็ต้องกึ่งให้เหลือร้อยยี่สิบ
เอานะครับ อันนี้คือโต๊ะระดับนะครับ อ้าวอันนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
อะไรครับ
ครูบอกไปเมื่อวานเนี่ย
วีบ็อก
V-box มีหน้าที่ทำอะไร เนี่ยแหละ จับชิ้นงานกลมเรานี่แหละ นะครับ อ้าวความสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
อ๋อร้อยยี่สิบนะครับ กดนะครับ ตั้งร้อยเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบที